เรามามีความสุขด้วยกันเถอะนะคะ แล้วก็ฝังกลบอดีตเอาไว้ที่นี่ เหมือนกระดูกของเจ้าบิ๊กแบงที่ป่านนี้ก็คงสลายไปกับดินแล้ว พรีมขอให้ท่านลองก้าวต่อไปข้างหน้า อย่างไม่เจ็บปวดอะไรอีกนะคะ
แต่ต้องมีคุณไปด้วยนะ
ค่ะ ท่านลองหลับตาก่อนสิคะ
หลับตาทำไม
เถอะนะ
อืม
Happy birthday to you
นี่ผมนึกว่าคุณลืมวันเกิดผมไปแล้ววะเนี่ย
ก็เกือบลืมไปแล้วเหมือนกันค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เจ้าชายของพรีม
ถึงผมจะเหมือนเจ้าชายจริงก็เถอะแต่ว่า พอได้ยินคุณเรียกจริงๆก็ เขินเหมือนกันนะ
หรอคะ เจ้าชาย
อืม
<laughs>
ลองเปลี่ยนเป็นเรียกที่รักสิอาจจะไม่เขิน
อันนั้นพรีมเขินค่ะ
นึกว่าวันเกิดปีนี้ของผมจะเป็น Black Birthday ซะแล้ว
อธิษฐานว่าอะไรเหรอคะ
ขอให้คุณเป็นเจ้าหญิงของผมตลอดไป